เพื่อนๆเป็นไหมคะ ตั้งใจสอบบัตรนายหน้า แต่ไม่รู้จะเริ่มอ่านตรงไหนกันก่อน ถ้าวันนี้มีคนยื่นชุดเครื่องมือสอบผ่านแบบรอบเดียวให้คุณ คุณจะเอาไหมคะ ในทีมศรีกรุงวิกตอรี่เราเตรียมทุกอย่างให้คุณพร้อมหมดแล้วค่ะ คู่มือติวสอบโหลดได้ทันที พร้อมจัดเรียงเนื้อหาแบบตรงประเด็น แนวข้อสอบแบบจัดเต็ม พร้อมเฉลยละเอียดทุกข้อ วิดีโอติวสอบจัดเต็มครบทุกหมวด เปิดดูซ้ำได้ทุกที่ทุกเวลา และที่สำคัญโปรแกรมฝึกทำข้อสอบออนไลน์ทำเสร็จรู้คะแนนเลยค่ะว่าพร้อมสอบหรือยัง นี่ไม่ใช่แค่การติว แต่เป็นการปูพื้นฐานให้คุณเตรียมตัวสอบอย่างมั่นใจตั้งแต่วันแรก เพื่อนๆอยากได้เครื่องมือเทพๆแบบนี้ไหมคะ ถ้าอยากได้กดสมัครร่วมทีมกับทีมศรีกรุงวิกตอรี่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วทักหาพี่ชุลี แล้วเราเริ่มต้นการเป็นนายหน้าแบบสอบรอบเดียวผ่านไปด้วยกันค่ะ